สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โอ้โห ไม่ลังแล้วนะฮะกูรูกระทิงแฉหงแดงพร้อมปล่อยอิบูซบราชันหากได้ค่าตัว50ล้านยูโร และล่าสุดนะครับอิบูก็ปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ที่ยื่นให้ครั้งที่3แล้วอันตอนมีอาน่านักข่าวจากแกนาน่าเครือข่ายวิทยุของสเปนนะครับออกมารายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลพร้อมพิจารณาปล่อยตัวอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศสในช่วงตลาดการนักเตะหน้าร้อนนี้หากเจ้าตัวไม่ตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปโดยหงแดงตั้งราคาเอาไว้ที่50ล้านยูโรนะครับ นับตั้งแต่ย้ายมาจากอาบาเลซิกเมื่อปี 2021 โกนาเต้ก็ถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดและแน่นอนนะครับว่าบอร์ดบริหารหงแดงคงไม่อยากสูญเสียเจ้าตัวไปแบบฟรีๆโดยเฉพาะจากเหตุการณ์เมื่อเดือนที่ผ่านมาที่พวกเขาที่เสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอดีตรองกัปตันทีมให้กับเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตอบแทน จากข้อมูลของสื่อหลายสำนักที่เปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้ระบุว่าโกนาเต้ได้ปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ของลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นการตัดสินใจของเขาทำให้มาดริดเริ่มจับตาดูอย่างใกล้ชิดโดยมีรายงานว่าราชชุดขาวเร่งความพยายามในการเซ็นสัญญากับดาวเตะในวัย 26 ปีมากขึ้นส่วนทางด้านมาก้าสื่อกีฬาชื่อดังแดนกระทิงดุยังรายงานเพิ่มเติมว่ามาดริดกำลังพิจารณาการเซ็นสัญญากับโกนาเต้เป็นเป้าหมายหลักเพื่อเข้ามาคุมแนวรับแทนที่ผู้เล่นอย่างลาอูอาเซนซิโอและอันโตนิโอรูดิเกอร์ที่ปัจจุบันมีปัญหาฟอร์มการเล่นรวมถึงดาบิดอาลาบาที่มีปัญหาสภาพร่างกาย ในขณะเดียวกันมีอาน่าได้อ้างว่าลิเวอร์พูลเปิดไฟเขียวให้โกนาเต้ย้ายไปมาดริดในทันทีหากได้ค่าตัว50ล้านยูโรซึ่งหากเหตุการณ์เป็นไปในลักษณะนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่กองหลังเฟรนช์แมนจะพยายามเจรจามาดริดในเร็วๆนี้อย่างไรก็ตามคำถามคือลิเวอร์พูลควรที่จะขายโกนาเต้หรือไม่เพราะถึงแม้พวกเขาจะได้เงินก้อนโตเข้าสู่ทีมแต่ยังมีข้อถกเถียงว่าการเก็บเขาไว้ต่ออีกปีแล้วปล่อยฟรีเมื่อหมดสัญญาจะคุ้มค่ากว่าหรือไม่เพราะจะได้มีเวลาหาตัวแทนได้อย่างเหมาะสมในฤดูกาลหน้านะฮะ โอ้ยเอาอีกแล้วบักเลี้ยวมาลิดเอาอีกแล้วมึงมาซื้อทีมกูซะ มีแต่อันมาเอาเว้ยกูละเบื่อ ด่วน กูบ่งอมึงดอก ไม่ง้อกูรู้เผยหงแดงเป็นเป้าขวาสอนแนวรับดาวรุ่งหลังดิวเกฮีไม่คืบ เดวิดลินนะฮะเดี่ยวข่าวคนดังสายลิเวอร์พูลรายงานว่าบอร์ดบริหารหงแดงกำลังพุ่งความสนใจไปที่2กองหลังดาวรุ่งอย่างโจนี่เลโอนี่ของปาม่าและคอนสแตนตินอสคูเรียราคิสของโวบวกหลังจากการพูดคุยกับเป้าหมายหลักอย่างมาร์เกฮีกัปตันทีมคริสตัลเลสไม่มีความคืบหน้ามากนัก ในวันที่ผ่านมาลิเวอร์พูลกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่และมีมาร์คเกฮีเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดโดยดาวเตะชาวอังกฤษในวัย 24 ปีกำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญา แต่ทางพาเลียดเรียกร้องค่าตัวสูงถึง 50 ล้านปอนด์แม้ว่าจะเสี่ยงเสียไปแบบไม่มีค่าตัวในช่วงฤดูร้อนปีหน้าก็ตาม ลิเวอร์พูลนะครับจำเป็นต้องพิจารณาทางเลือกอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่พวกเขาเพิ่งปล่อยจาเรลคอนซ่าไปให้กับเบอร์เลเวอร์คูเซ่นไปแล้วทำให้ตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเหลือเพียง 3 ราย คือเวอร์จิล ฟานไดค์ในวัย 34 ปี โจโกเมสที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์และอิบรามาโกนาเต้ที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียว อย่างไรก็ตามล่าสุดลินนะฮะระบุว่าลิเวอร์พูลมีนโยบายที่จะเซ็นสัญญากับกองหลังดาวรุ่งที่มีศักยภาพในการพัฒนาเพื่อปั้นเป็นแข้งระดับท็อปโดยมีเลโอนี่และโคเรียราคิสอยู่ในรายชื่อเป้าหมายเช่นกันซึ่งหากการคว้าตัวมาร์คเกฮีไม่ประสบความสำเร็จนั้นหงส์แดงก็จะเปิดฉากทาบทามทั้งคู่ทันที ปัจจุบันเลโอนี่อายุเพียง 18 ปี แต่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับปาม่าในศึกกาโซเซอิตาลีโดยซีซั่นที่ผ่านมาลงสนาม 17 นัดซัดไป 1 ลูกและนอกจากจะมีความสูงถึง 6 ฟุต 4 นิ้วแล้วเจ้าตัวยังสามารถขยับไปยืนเป็นแบ็คขวาได้อีกด้วย ส่วนทางด้านคูเรราคิสในวัย 21 ปีมีดีกรีติดทีมชาติกรีซชุดใหญ่มาแล้วและทำผลงานในฤดูกาลล่าสุดกับวอล์ฟบวกได้อย่างแข็งแกร่งโดยลงเล่นไป 38 เกมยิงได้ 3 ลูกและอีก 3 แอสซิสต์นอกจากนี้ยังเคยเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้ดีอีกด้วยซึ่งความหลากหลายในตำแหน่งนี้นั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ผู้จัดการทีมอย่างอาร์เนอ สล็อตนั้นต้องการ ก่อนหน้านี้นะครับลิเวอร์พูลก็เคยพยายามคว้าตัวดีนฮุยเซนกองหลังในวัย 20 ปีมาจากบอร์นมัธแต่นักเตะเลือกย้ายไปเรอัลมาดริดแทนซึ่งสะท้อนเห็นว่าเป้าหมายชัดเจนของพวกเขาในการเสริมแกร่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่จะมาสืบทอดฟานไดค์ในระยะยาวนะฮะ ด่วนนาโปลีไม่เอาแล้วช็อกดิวนะครับนูนเยสสอบฝันค้างย้ายซบนาโปลีหลังค่าตัวพุ่งทะยานเกินเพดานของนาโปลี อาซูล่าเบนเข็มล่าลาโซลูก้าแทนนะครับหอบฟอร์มแรงจากอูนินิเช่ที่ราคาถูกเกินกว่าครึ่งหนึ่ง อนาคตของดาวินเวียนในถิ่นแอนฟิลด์กลับสู่ความมืดมิดอีกครั้งนะฮะเมื่อนาโปลียอดทีมแห่งอิตาลีที่เคยเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวประกาศถอยทัพแล้วเนื่องจากสู้ราคาที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้ไม่ไหวโดยหันไปล่าตัวลอเรนโซลูก้ากองหน้าฟอร์มฮอตจากอูนิเช่แล้วนะครับซึ่งมีราคาถูกกว่ากันอย่างมหาศาลแทน ทำไมดีลนี้ถึงล่มเส้นทางการแข่งของนูเวสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยกลับสู่เครื่องหมายคำถามครั้งใหญ่อีกครั้งหลังจากที่อาซูรันนาโปลีทีมแชมป์กาโชเซอิตาลีตัดสินใจลดความสนใจลงและเบนเป้าหมายไปที่อื่นสาเหตุสำคัญมีเพียงแค่หนึ่งเดียวคือค่าตัวที่แพงเกินไป แหล่งข่าวจากสกายสปอร์ตอิตาลียืนยันว่าแม้อันโตนิโอคอนเต้กุนซือของนาโปลีจะชื่นชอบฝีเท้าของนูนเยสแต่บอร์ดบริหารมองว่าการทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดาวยิงที่ฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวาถือเป็นความเสี่ยงที่สูงเกินไป เปิดตัวเลขส่วนต่างที่ทำให้ต้องคิดหนักความแตกต่างของค่าตัวระหว่าง2เป้าหมายคือปัจจัยชี้ขาดที่ทำให้นาโปลีต้องเปลี่ยนใจดาวินเยส ลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวใกล้เคียงกับที่ลงทุนเอาไว้ราว 85 ล้านปอนด์ประมาณ 4,000 ล้านบาทเพื่อถอนทุนคืน ลอเรโล ลุสกามีค่าตัวที่จับต้องได้มากกว่านะครับอยู่ที่ประมาณ 29 ล้านปอนด์หรือ 1,360 ล้านบาทซึ่งถือว่าเกินครึ่ง ตัวเลขนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่านาโปลีสามารถนำเงินไปเสริมทัพในตำแหน่งอื่นได้อีกหากเลือกเซ็นสัญญากับลูก้าซึ่งโชว์ฟอร์มร้อนแรงยิงไป 12 ลูกในศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลีในฤดูกาลล่าสุด ฟังสุดท้าย ฟอร์มตกทัศนคติที่ถูกตั้งคำถามนอกเหนือจากเรื่องค่าตัวแล้วนะฮะผลงานของนูเยสเองก็ไม่ได้เป็นใจนักเขายิงให้กับลิเวอร์พูลในลีกเพียงแค่7 ลูกในฤดูกาลที่ผ่านมาซ้ำร้ายไปกว่านั้นอาร์เนอ สล็อตกุนซือคนใหม่ยังเคยออกมาวิจารณ์เรื่องความทุ่มเทของเขาอย่างตรงไปตรงมาอีกต่างหาก ผมรับไม่ได้ถ้าผู้เล่นไม่ทุ่มเททุกสิ่งนั่นมันชัดเจนผมรับได้แค่ครั้งเดียวแต่2 ครั้งมันมากเกินไปเขาไม่ใช่ดาวินคนเดิมที่เป็นแฟนรักเพราะเขาทำงานหนักเสมอสล็อตกล่าวเอาไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ คำวิจารณ์นี้สะท้อนเห็นถึงปัญหาภายในที่อาจเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ลิเวอร์พูลพร้อมจะปล่อยตัวเขาออกจากทีม บทสรุปนะครับอนาคตที่ไร้ความแน่นอนของนูนเยสการตัดสินใจของนาโปลีที่หันไปหาตัวเลือกที่ถูกกว่าและพิสูจน์ตัวเองในลีกอิตาลีมาแล้วอย่างลอเรนโซ ลูสกาประกอบกับการมีคู่แข่งอย่างเอซีมิลานและอตาลันตาร่วมแจมล่าตัวยิ่งมีการบีบให้นาโปลีต้องรีบปิดเดียว สถานการณ์นี้ทำให้นูนเยสนะครับตกอยู่ในภาวะเคว้งคว้างค่าตัวมหาศาลที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้กลายเป็นกำแพงที่ขวางกั้นอนาคตของเขาคำถามสำคัญคือจะมีสโมสรใดยอมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อดาวยิงหมายเลข 9ที่ฟอร์มยังเป็นปริศนานี้หรือไม่เวลาเท่านั้นนะครับที่จะให้คำตอบได้ เปิดศักราชใหม่นะฮะสล็อตประเดิมคุมทัพหงแดงรับแข้งเปรสซันจับตาแข้งใหม่ประเดิมสนามเกมสดุดีโชต้า ถึงเวลาที่แฟนบอลทั่วโลกรอคอยนะครับอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูล เตรียมประเดิมคุมทีม นัดแรกอย่างเป็นทางการในเกมปรีซีซั่นที่จะบุกไปเยือนเปรสซันนั่นเองนะครับที่สนามเดเบลในวันอาทิตย์นี้ท่ามกลางความสนใจของแฟนบอลที่ต้องการเห็นชมหน้าทีมยุคใหม่และการลงสนามครั้งแรกของเหล่าแข้งป้ายแดงเกมอุ่นเครื่องนัดนี้มีความสำคัญมากกว่าแค่การเตรียมความพร้อมนะครับเพราะจะเป็นการลงสนามครั้งแรกของลิเวอร์พูลหลังจากการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของดิโก้โจต้าซึ่งทางสโมสรได้ประกาศ retire เสื้อหมายเลข 20 เพื่อเป็นเกียรติและจะมีวิธีรำลึกถึงกองหน้าชาวโปรตุเกสก่อนเกมเริ่มขึ้นซึ่งสร้างบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายให้กับเกมนี้ จับตาแข้งใหม่ประเดิมสนามนะครับแฟนบอลจะได้ยนต์โฉมทัพนักเตะใหม่แกะกล่องเป็นครั้งแรกนำทัพมาโดยฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะจะมีฟิล์มตรงไว้ขวางความเร็วสูงจะจี้มามันดาชิวลี่ผู้รักษาประตูจอมหนึบ มิลาเกเกตแบ็กซ้ายพลังหนุ่ม ทั้งหมดนี้นะครับมีโอกาสสัมผัสเกมเพื่อโชว์ฝีเท้าก่อนที่ทีมจะยกพลไปทัวร์อุ่นเครื่องที่ฮ่องกงช่วงปลายเดือน เจาะลึกขุมกำลังใครจะได้รับโอกาสอาร์เนอร์ สล็อตนะครับมีตัวเลือกในมือที่น่าสนใจในแต่ละตำแหน่งนะครับผู้รักษาประตูมามัดดาชิลลี่และอลิซงเบเกอร์อาจได้แบ่งเวลากันลงเฝ้าเสา ส่วนแนวรับนะครับการแข่งขันในตำแหน่งแบ็คขวาน่าจะดุเดือดระหว่างเฟมปงและคอนเนอร์แบรดลีย์ส่วนแบ็คซ้ายก็มีถึง3ตัวเลือกคือเคอร์เกตโรเบอร์สันและซามิการ์ดขณะที่เซนเตอร์แบ็กยังคงเป็น3ทหารเสืออย่างฟันไดโกนาเต้และโจโกเมส แดนกลางขุมกำลังยังคงอยู่กันครบถ้วนนะครับนำมาโดยอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ โดมินิกโซบัสไลและไรอันสกาเฟนแบกขณะที่สเตฟานบาสติกนะครับมีโอกาสสามารถสอดแทรกขึ้นได้ ส่วนแนวรุกนะครับฟอเรนเวียสจะเข้ามาผนึกกำลังกับโมซาร่าลูดิอาร์ตดาวินนูเยสโคดี้กโตและฟาเรโกเคียซ่าซึ่งสร้างมิติใหม่ในเกมรุกที่น่าจับตานะฮะ บีกขวางคนใหม่ตำนานดันคุมข้างสนาม นอกจากนักเตะใหม่ในสนามแล้วลิเวอร์พูลยังจะได้ตัวโจนี่ฟันบังฮอตตำนานนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมคนใหม่ประสบการณ์อย่างโชกโชนของเขาทั้งกับบาร์เซโลนาอาร์เซนอลและในฐานะกุนซือเฟเยนูร์ดจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมงานของสล็อตได้อย่างแน่นอนนะครับหลังจบเกมกับเบสตันไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกกับเอซีมิลานโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและแอตเลติกบิลเบาก่อนจะลงทำศึกชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์กับคริสตัลพาเลซที่สนามเวมบลีย์นะฮะแล้วก็เปิดฤดูกาลต่อไป สะเทือนตลาดหงแดงสู่โอกาสทองจ้องฉกดาวยิงนิโคลัสแจ็คสันผลรังเชลซีเสริมทัพแดนหน้า โอกาสทองมาถึงแล้วหงแดงลิเวอร์พูลนะครับตัวเป็นข่าวใหญ่ว่ากำลังจับตาสถานการณ์ของนิโคลัสแจ็คสันกองหน้าความเร็วสูงของเชลซีอย่างใกล้ชิดนะครับหลังมีสัญญาณว่าสิงห์บลูอาจพร้อมปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเปิดทางให้ลิเวอร์พูลเดินเกมเร็วคว้าตัวมาเสริมความอันตรายในแนวรุก ทำไมดีลนี้ถึงน่าตื่นเต้นสถานการณ์ในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับกำลังสั่นคลอนสำหรับแจ็คสันหลังการมาของกองหน้าคนใหม่อย่างเลียมดีลับและซูเอาเปรโดทำให้กูรูข่าวการซื้อขายนักเตะดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานมาว่าหัวหอกทีมชาติเซเนกัลมีโอกาสที่จะย้ายทีมซึ่งนี่คือจังหวะที่ลิเวอร์พูลใช้เป็นใบเบิกทางในการดึงตัวเขามายังแอนฟิลด์จิ๊กซอว์ที่อาร์เนอร์สล็อตต้องการเป็นที่ชัดเจนนะครับว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตกำลังมองหาศูนย์หน้าที่ตอบโจทย์ทางแท็กติกเพรสซิ่งสูงและอนาคตของดาร์วิน นูเญซก็ยังคงไม่แน่นอนคุณสมบัติของแจ็คสันจึงดูลงตัวอย่างยิ่ง สไตล์ดุดันมีทั้งความเร็วความแข็งแกร่งและความขยันในการไล่บีบกองหลังคู่แข่ง พิสูจน์ตัวเองมาแล้วแม้จะถูกวิจารณ์เรื่องการจบสกอร์นะครับแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาก็มีส่วนร่วมถึง 19 ประตูในทุกรายการให้กับเชลซีและซีซั่นก่อนหน้ากับบียาร์เรลก็กดไปถึง 23 ลูก อายุยังน้อยด้วยวัยเพียงแค่ 24 ปีเขายังมีเพดานการพัฒนาที่สูงมาก และประวัติศาสตร์ก็ชี้ชัดว่านักเตะที่ย้ายจากเชลซีมาลิเวอร์พูลมักจะยกระดับฝีเท้าขึ้นไปอีกขั้น บทเรียนจากอดีตดีลจากเชลซีที่กลายเป็นตำนานลิเวอร์พูลมีประวัติศาสตร์อันยอดเยี่ยมในการคว้าตัวผู้เล่นจากเชลซีมาปั้นต่อให้กลายเป็นดาวเด่นไม่ว่าจะเป็นโมซาลาห์จากแข้งที่ถูกลืมที่ลอนดอนสู่การเป็นราชาแห่งแอนฟิลด์ ดานิเอล สเตอร์ริดจ์กลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของลีกในช่วงพีคกับหงส์แดง เกลนจอห์นสันยึดตำแหน่งแบ็คขวาตัวหลักของทีมได้นานหลายปี บทสรุป ความเสี่ยงที่คุ้มค่าแม้ตัวเลขการทำประตูของแจ็คสันยังไม่ถึงขั้น world class แต่การมีเพลย์เมเกอร์ระดับท็อปอย่างฟลอเรนซ์เวียต และโมซาลาห์คอยสนับสนุนอาจทำให้เขาปลดปล่อยศักยภาพการเป็นเครื่องจักรสังหารประตูออกมาได้อย่างเต็มที่หากโอกาสเปิดกว้างอย่างที่โรมาโน่กล่าวอ้างและค่าตัวอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลการเดิมพันกับนิโคลัสแจ็คสันอาจเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดและเป็นคำตอบที่ลิเวอร์พูลกำลังตามหาในแดนหน้าก็เป็นไปได้และแฟนบอลช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลครับเอาอยู่บ่ครับนิโคลัสแจ็คสัน ด่วนสะเทือนตลาดราชันคลั่งแนวรับเล็งสอยโกนาเต้หงชี้เป้าขอโรดิโก้สลับขั้ว วงในชี้เรอัลมาดริดเปิดศึกกระชากตัวอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังลิเวอร์พูลหวังแก้ปัญหาแนวรับที่กำลังวิกฤตแต่ติดปัญหาค่าตัวที่หงแดงตั้งไว้สูงลิ่วงานนี้อาจมีดีลสลับขั้วครั้งประวัติศาสตร์โดยมีชื่อของโรดิโก้ แนวรุกดาวรุ่งเป็นตัวแปรสำคัญ ทำไมต้องเป็นโกนาเต้หลังจบฤดูกาลมือเปล่าอย่างไร้ความสำเร็จเสียงเรียกร้องให้มีการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ในถิ่นซันติอาโกเบอร์นาเบล ก็ดังกระหึ่มขึ้นโดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่กลายเป็นจุดอ่อนสำคัญ เป้าหมายเบอร์หนึ่งของราชันชุดขาวคืออิบราฮิมาโกนาเต้กำลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสของลิเวอร์พูลที่มีทั้งความแข็งแกร่งและทางบอลที่ดีเยี่ยมอย่างไรก็ตามรายงานจากสื่อดังระบุว่าแม้ตัวนักเตะมีใจเอ็นเอียงมาทางมาดริดแต่ลิเวอร์พูลได้ตั้งป้ายราคาขายไว้สูงถึง50ล้านยูโรซึ่งเป็นตัวเลขที่มาดริดไม่พร้อมจ่ายในเวลานี้ ทางออกสลับขั้วโรดริโก้คือคำตอบเมื่อการเจรจาด้วยเงินสดอาจไม่ใช่ทางออกที่ลงตัวของมาดริดไพ่ใบสำคัญจึงถูกเปิดขึ้นนั่นคือการแลกเปลี่ยนนักเตะ ลิเวอร์พูลต้องการอะไรหงส์แดงคือทีมที่ติดตามฝีเท้าของโรดริโก้มาอย่างยาวนานแล้วตั้งแต่สมัยค้าแข่งกับซานโตสการมาของเขาจะเป็นการเติมเต็มแนวรุกที่สมบูรณ์แบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากทีมต้องเสียลุยดิอาซออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้จริง ทำไมมาดริดอาจยอมปล่อยสถานะของโรดริโก้ในทีมเริ่มไม่แน่นอนประกอบกับทีมแต่งตั้งกุนซือคนใหม่อย่างชาบี อลองโซซึ่งไม่ได้การันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับเขาการปล่อยตัวเพื่อเปิดทางให้ผู้เล่นใหม่และได้กองหลังที่ต้องการจึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ บทสรุปดีลที่วินวินทุกฝ่าย ข้อเสนอนี้อาจเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบสำหรับทั้งสองสโมสรยักษ์ใหญ่ เรอัลมาดริดได้กองหลังที่ต้องการเข้ามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและสามารถปล่อยผู้เล่นที่อาจไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมระยะยาวออกไป ลิเวอร์พูลได้รับค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อสำหรับโกนาเต้และได้ตัวแทนในแนวรุกที่มีคุณภาพเข้ามาเสริมทัพทันที จากนี้ต้องจับตาดูนะครับว่ามหากาพย์การย้ายทีมครั้งนี้จะลงเอยอย่างไรแต่ที่แน่ๆตลาดการนักเตะช่วงสมัยนี้จะต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนนะฮะ อาร์เซนอลแซงแมนซิตี้ส่องเรทแชมป์พรีเมียร์ลีกชูลิเวอร์พูลเต็งหนึ่ง ปืนขยับแซงเรือ ลิเวอร์พูลยังน่ากลัวถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าส่วนอาร์เซนอลขยับแซงแมนซิตี้แล้วด้านแมนยูรั้งเต็ง6ซันเดอร์แลนด์ท้ายที่สุดได้ 2,000 ต่อ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกำลังอยู่ในช่วงปิดฤดูกาลและหลายทีมเริ่มกลับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมปรีซีซั่นกันแล้ว ก่อนเล่นนัดอุ่นเครื่องปรีซีซั่นใหม่ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมขณะที่เบ็ต365นะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษ อัปเดตราคาทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2005-2006 โดยยังคงให้ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าเป็นเต็งหนึ่งราคา 15-8 หรือแทง 8 จ่าย 15 ไม่รวมทุนนะครับ ตอนนั้นอาร์เซนอลขยับแซงแมนซิตี้ขึ้นมาเป็นเต็ง2ราคา 9-4 แทง 4 จ่าย 9 ไม่รวมทุนนะครับหลังได้ทั้งมาตินซูเบมดี้เกปป้าอลิสบาลกาคริสเตียนนอกกาดและจ่อคว้าโดนี่มาดูเอเก้มาเสริมทัพ มาดูอัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2005-2006 กันเลยนะครับเต็ง1ลิเวอร์พูล 15-8 เต็ง2อาร์เซนอล 9-4 เต็ง3แมนซิตี้ 5-2 เต็ง4เชลซี 14-1 เต็ง5นิวคาสเซิล 20-1 เต็ง6แมนยู 25-1 เต็ง7สเปอร์ 50-1 เต็ง8แอสตันวิลล่า 66-1 เต็ง9ไบรตัน 150-1 เต็ง10ฟอเรสต์ 200-1 เต็ง11บอร์นมัธ 350-1 เต็ง12เอเวอร์ตัน 500-1 เต็ง12ร่วมเวสต์แฮม 500-1 เต็ง14ฟูลแลม 750-1 เต็ง14ร่วมคริสตัลพาเลซ 750-1 เต็ง16มีทั้งหมด3ทีมนะครับเบรนท์ฟอร์ดวูฟแฮมตันและลีดราคาเท่ากัน 1,000-1 เต็ง19มี2ทีมเบอร์ลี่และซันเดอร์แลนด์ โดยเบอร์ลี่มีราคา 1,500-1 และซันเดอร์แลนด์ 2,000-1 นะฮะ ลิเวอร์พูลของเราก็พังงาดเป็นเต็งหนึ่งตามคาดนะครับตามหน้าสื่อนะฮะก็เสริมทัพน่ากลัวนะครับเหลือเพียงแค่แนวรับแล้วก็แนวรุกนะครับที่ต้องเติมอีก2คนก็ต้องลุ้นนะครับในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่13กรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ